สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้นำพาทุกท่านมาชมบรรยากาศและความสวยงามของชุมชนบ้านหนองแวง ตำบลหนองแวง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ ชุมชนบ้านหนองแวงเป็นชุมชนขนาดใหญ่ครับ มีครัวเรือนกว่า 1,000 หลังคาเรือน และมีประชากรเกือบ 2,000 คนครับ และบ้านหนองแวงเป็นบ้านตำบลครับ มีส่วนราชการระดับตำบลตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ครับ บ่ว่าสิเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแวง โรงเรียนมัธยมระดับตำบล นั่นก็คือโรงเรียนหนองแวงโสวันนี และมีวัดที่สวยงามชื่อว่าวัดบ้านหนองแวง มีพระธาตุโดดเด่นเป็นสง่า เป็นที่สักการะบูชา และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนบ้านหนองแวง ผมนำภาพบรรยากาศและความสวยงาม เป็นภาพมุมสูงมาฝากทุกท่านครับ